บางดอนขออีกรอบได้ไหม
ได้
สวัสดีครับน้องชายเกิดอะไรขึ้นครับดอนคิงหลังๆนี่รู้สึกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ชกได้ ค่อนข้างที่จะละเอียดมากกว่าเดิมเยอะเลย
ครับ ก็มีพี่ๆหลายคนครับก็ช่วยมาช่วยสอนการออกอาวุธ
อืม
และก็การป้องกันอะไรแบบนี้ครับ
การที่เพชรทวีเข้ามาช่วยดูแลการฟิตซ้อมเราเนี่ยคิดว่ามีผลไหม
มีครับ
มีผลกับพัฒนาที่มันเปลี่ยนไปชัดเจนแบบนี้ไหม
มีผล ชัดเจนครับเพราะว่าสองสองสามไฟท์ที่เขาเข้ามาก็
อืมอืม
ออกแข้งเขาให้ออกแข้งเยอะๆครับแล้ว
อืมคือจังหวะที่เราเพลี่ยงพล้ำก็ไม่ไม่ให้ยืนรับเฉยๆให้มีตอบโต้เขาบ้างอะไรบ้าง
แกบอกว่าอย่าอย่ามีแต่เขาอย่างเดียวครับเขาจับทางได้เปลี่ยนเปลี่ยนลูก
อืม อืม รู้ตัวไหมครับว่าตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมา
ก็มีหลายคนครับที่บอก
อ๋อมีละคนบอกมาครับคิดว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เราพร้อมยังครับที่จะมาขึ้นมาเป็นมวยเอกของสายศึกเพชรยินดีในเวทนี้พร้อมแล้วนะ
ก็ พร้อมเลยครับ กลับไปแก้จุดบกพร่องที่ไม่ไม่ไม่ดี
อ่าคือพูดง่ายๆว่ากระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์เราเนี่ยก็พร้อมอยู่แล้วแต่ว่าที่ผ่านมาฟอร์มมันอาจจะยังไม่ไม่มั่นคงเดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้ลุ่มๆดอนๆ
ใช่ ใช่ครับมันไม่พร้อมแล้วมันไม่เสมอต้นเสมอปลาย
ตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหม ตอนนี้ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ครับผม
ในใจอยากจะเจอกับใครก่อนเลยคนแรกตอนนี้ช่วงที่กำลังมั่นใจแบบนี้
ก็ เจอได้ครับแล้วแต่แล้วแต่โปรโมเตอร์เข้าหาที่คู่เหมาะสมให้
นาคราชไหมให้เฉียบขาดแก้มือให้เฉียบขาดเพื่อนร่วมค่าย
นักราชก็ได้ครับ ได้ได้หมดครับ
ได้หมดเนาะ
ครับ
ส่วนเรื่องเรื่องเงินก็เดี๋ยวช็อตต่อไป
ครับผม
อ่ะโอเคครับฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ครับน้อง
ก็ฝาก ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ครับ จะกลับไปพัฒนา ให้ดีกว่าเดิมครับ
ครับผมยินดีด้วยครับน้องชายดอนคิงเกียรตินาดีครับ